ครับผมมื้อนี้นะครับกามาทดลองก่อนส่งนะครับผมอ่าฝารีโมทอีกใบหนึ่งนะครับผมอ่านี่เนาะ คนละใบก็ใบเมื่อคืนนะครับผมอันนี้นะครับอ่า เจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นสั่งลูก สามจุดแปด สองชุดอันนี้คือลูก สามจุดแปด ครับ อ่าสองชุดหกเอียวห้าสองครับเสร็จแล้วนะครับผมลูกขนาด สามจุดห้า อีกสองชุดนะครับอันนี้ชุดหนึ่งนะครับ นี่เนาะอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งนะครับผมนะครับ สำหรับฝานะครับผมฝารีโมทนะครับกับประมาณนี้เนาะ กับบ่ได้นิ่มมากนะครับน้ำหนักนะครับผมอยู่ที่หนึ่งขีดนะครับหรือหนึ่งร้อยสามกรัมนะครับใบนี้นะครับ หนึ่งขีดนะครับผมประมาณหนึ่งขีดเนาะอ่านี่ครับข้างในนะครับผม อ่ะเอามาลองเบิ้งนะครับผมมาลองเบิ้งนะครับ อันนี้ลูกขนาด สามจุดห้า ครับอ่ากดครับ เห็นบ่ได้ยินบ่ครับบ่ได้ยินครับผมกดครับเอี่ยว นะครับได้ยินแต่เสียงรีโมทเลยล่ะอ้าวหก นะครับเห็นบ่เงียบมากนะครับ สามจุดห้า นะครับผม อ่ะลองเบิ่งครับ กดครับ เห็นเนาะอันนี้เป็นขั้วห้าสองนะครับผม นี่นะครับกดได้อยู่แล้วเงียบอยู่แล้วนะครับไปอยู่แล้วนะครับผมอ่ามาเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับนี่เนาะ คือการครับไปอยู่แล้วเพราะว่า อ่าสองชุดนี้นะครับลูกขนาด สามจุดห้า นี่คือไส้แม่เหล็กซ้ำกันลูก สามจุดแปด นี่คือไส้แม่เหล็กซ้ำกันคันชุดใดชุดหนึ่งไปคือไปครับเพราะว่า เฮ็ดแม่เหล็กซ้ำกันทดแม่เหล็กซ้ำกันนะครับผมอ่า เนาะ ไปอยู่แล้วเอามาลอง สามจุดแปด จักชุดเบิงสกอนนะครับผม ลูกใหญ่ๆนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นจานอุดตูดที่ เสียงแป้งๆอยู่นะครับผมนี่เนาะ นี่เนาะอ่า สามจุดแปด นะครับ กดครับ เห็นไหม เงียบมากนะครับผม นะครับยุคกลางจานขอบจานก็ไปเบิดนะครับถ้ากลางจานล่มขอบจานก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนี่เนาะครับ กดครับ นี่ครับเงียบมากนะครับ อ่ะ มาดูห้าสอง นะครับเงียบครับตั้งแต่ผมอยู่นี่กับสิบได้ยินนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ ห้องที่มันก็ แคบๆแล้วก็มิดชิด นะครับอันนี้คือ อ่าโทรศัพท์บันทึกวิดีโออันนี้คือฝากับลูกที่เฮารีวิวนะครับ อ่ามันบ่ได้ห่างกันหลายนะครับผมประมาณสามสิบเส้นนะครับสามสิบเส้นหรือสี่สิบเส้นแค่นั้นอันนี้บรรทัดนะครับบรรทัดสิบห้าเส้นนะครับผมนี่ครับมันสีฮอดแล้วครับนี่ครับนี่เนาะ เราไปเล่นจริงงานศพงานเฮียนดีหรือว่านั่นนะครับมันบ่ได้มานั่งใกล้ปานนี้นะครับบ่ได้มาจอข้างปานนี้นะครับมันนั่งอยู่ข้างวงนะครับผมอ่ะกด นะครับ อ่ะ กด นะครับเห็นเนาะเงียบมากนะครับผมเงียบมากนะครับ ไปทุกมองนะครับผมไปทุกจุด อันนี้คือลูกขั้วหกเอี่ยวห้าสอง สามจุดแปด สองชุด สามจุดห้า สองชุดนะครับพี่ เดี๋ยวผมจัดส่งให้เนาะ โอเค รู้เรื่อง นี่นะครับผม ประมาณนี้นะ หูชาร์จนะครับผมหูน้อยๆนะครับผมเป็นแบบเข็มชาร์จนะครับพี่ จัดไป